อะนายนั่งเนี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ นี่ เอาคาดได้ไหมเนี่ย
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยเบื่อเบื่อจังเลย วันนี้ทำอะไรดีเนี่ย
อ่าก็มาเล่นซ่อนแอบกันไหม
อ๋อ เล่นซ่อนแอบเหรอ เออ ก็น่าสนใจดีนะ ได้ได้ได้ งั้นเดี๋ยวฉันเป็นก่อนแล้วกัน นายไปซ่อนแอบ โอเคไหม
ได้เลย
อ่าโอเค ไปไปไป นี่ เดินไปเองแล้วกัน นี
ได้
่
ซ่อนตรงไหนดีนะ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยรู้แล้วเฮ้ยตรงนี้แล้วกันคงหาเราไม่เจอหรอก
อ่า หาแล้วนะ นี่ หาไม่ยากหรอกเจ้าไซเรนเฮดอยู่นี่ใช่ไหม เอ้า ไม่มี อืม หรือว่าอยู่แถวๆเสาไฟตรงนี้อะจะเอ๋เอ้าไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว หรือว่าจะอยู่ตรงนี้แน่ ๆ เลย เจ้าไซเรนเฮดออกมานะจ้าเอ๋เฮ้ย หาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย หายากจริงเลย สนามตั้งกว้าง จะหากี่วันเจอละเนี่ยฮะแต่เล่นแล้วก็ต้องหาให้เจอไปหาต่อดีกว่าเฮ้ยวันนี้อากาศดีๆ เราทำอะไรกันดีเนี่ย เจ้าไซเรนเฮดตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห
โอ้เล่นซ่อนแอบดีไหม
ซ่อนแอบเหรอ <laughs> ซ่อนแอบแบบนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวฉันเป็นก่อนเลยกัน นายไปซ่อนเลยไปไป ตัวใหญ่เงี้ย หาง่ายแป๊บเดียวเอง นี่ เดี๋ยวฉันนับนะ
เออไม่น่าเล่นซ่อนแอบเลย ไปซ่อนตรงไหนดีล่ะเนี่ย
ตัวใหญ่อย่างเนี้ยเดินสองก้าวก็หาเจอแล้วจ้า เอานับแล้วนะหนึ่งสองสาม
ซ่อนตรงนี้ละกัน คงไม่เจอหรอกมั้ง
สิบเก้ายี่สิบครบแล้วจ้า ฉันจะไปหาแล้วนะไซเรนเฮดนายอยู่ไหนนี่ <laughs> ฉันคิดไว้แล้ว ตัวใหญ่ ๆ อย่างนายเนี่ย ก็ต้องหลบอยู่หลังบ้านนั่นไงล่ะ ป้อง เจอแล้วออกมาเลย
โอ้ยไม่น่าเลย หาเจอได้ไงเนี่ย
โอ้ อากาศดีแบบเนี้ย ฉันอยากไปเที่ยวทะเล
ออกไปเที่ยวทะเลเหรอ เออ
ใช่
ดีเหมือนกัน ไปไปไปงั้นขับรถไปเที่ยวทะเลดีกว่า
โอเค
มาเลย นี่ โอเค ขึ้นรถเลย อ่ะ ขึ้นรถเลย นี่ นายนั่งตรงนี้นะ เออ โอ้โห ตัวเล็ก จริง ๆ ไม่ต้องนั่งตรงนี้ก็ได้นะ นายไปนั่งอยู่หน้าคอนโซลยังได้เลย
โอ้ยไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเวลานายเบรกฉันหัวตุงกันพอดีเลย
อ่าใช่ อ่ะ นายนั่งเนี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ นี่ เอาคาดได้ไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะ นั่ง โอ้โห เป็นไซเรนเฮดตัวเล็กเนี่ย พาไปไหนก็สะดวกสบาย เออ ไม่ลำบากเลย สุดยอดนั่งตรงนี้แล้วกันนะ นี่ อืมเช้านี้อากาศสดใสได้ว่าไหมเจ้าไซเรนเฮดตัวใหญ่
ใช่แล้วโอ้ย ฉันอยากไปเที่ยวทะเลจังเลยอ่ะ
อ่าอยากไปเที่ยวทะเลเหรอ อืม ได้สิ ฉันมีรถอยู่พอดี ไป เราไปเที่ยวทะเลกัน
A few moments later.
อ่ะเนี่ยรถฉัน เออ เนี่ย เดี๋ยวนายขึ้นประตูทางนั้นนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวทะเล
ฮะให้ฉันขึ้นเนี่ยนะ ฉันจะขึ้นยังไงล่ะ
โอ้ยขึ้นได้ลองดูก่อน มา
โอ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ยอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้ย ทำไงดีเนี่ยอ่าคิดออกแล้ว นั่งบนหลังคาก็ได้
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย